โยโยโย่ PKFL ป๋ากือfreelance ครับ วันนี้ครับมาพบกับผมนะครับ ที่เต็นท์ TK Auto Car นะครับ จากกระแสที่ว่าสอบถามกันมาเยอะแยะเหลือเกิน CRV นะครับ คันนี้นะครับ CRV Gen 3 นะครับ ปี 08.09 นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม นี่เริ่มต้นจากด้านหน้าเลย <coughs> นี่ครับ คันนี้จะเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น 2.0 ท็อปสุดในรุ่นนะครับ เป็นออโต้ 4 wheel นะครับ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะกินน้ำมันนะครับ เขามีแก๊ส LPG สำหรับสับให้วิ่งแบบโหมดประหยัดได้ด้วยนะครับ สีเดิมโรงงาน ผมจะแพนให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รอบๆคันนะครับ นี่นะครับ รอบๆคันก่อน นี่นะครับ ผมจะแพนให้ดูช้าๆนะครับ กล้องที่ผมถ่ายเป็นกล้องถ่ายสดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เมคอัพอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ เป็นโทรศัพท์จีนราคาถูกๆนะครับ แน่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นะครับ นี่ก็คือภายในของเขานะครับเขาเรียกว่าสี two-tone นะครับ สีดำตัดสีเบจนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเดินด้วยหนังนะครับผม แสดงถึงความพรีเมียมของในตัวรถนะครับ เพราะ CRV แต่ก่อนคือรถราคาล้านกว่านะครับ ความพรีเมียมของรถราคาล้านกว่า ก็ยังคงได้กลิ่นอายตรงนี้อยู่นะครับ วิทยุเดิมๆนะครับ วิทยุเดิมๆแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ และเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ของ CRV เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บนคอนโซลเพื่ออะไร เพื่อให้ตรงนี้มันกว้าง เราคนขับเราจะได้นั่งสบายนะครับกระทั่งคอนโซลกลางก็ออกแบบมาให้โล่งนะครับ ถ้าเราอยากจะเท้าแขนก็เพียงแค่ ง้างตัวนี้มาเท่านั้นเองเราก็จะสามารถเท้าแขนตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอมากับกล่องเก็บของที่ เรียบง่ายดูหรูดีนะฮะอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ปึ๊บเปิดนี่อู้โล่งเลยโล่งโล่งเลยโล่งเลย นี่นะครับ เป็นช่องเก็บของนะครับ พร้อมที่วางแก้วนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีเท้าแขนเหมือนกันนะ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย <coughs> ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันควบคุม วิทยุนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับช็อตเด็ดเลยช็อตเด็ด อันนี้เป็น cruise control นี่ อยากจะนำเสนอมากเลย cruise control นะครับ รถคันละล้านกว่ายังไงก็ต้องมีครับ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ ราคาไม่ข้าม300,000เลย ระบบ Cruise Control เนี่ยดียังไง ดีตอนที่ว่าเวลาเราขับรถทางไกลๆนะครับ เราสามารถล็อกความเร็ว ไว้ที่ตามที่เราต้องการได้อย่างเช่นว่าเราต้องการจะใช้ความเร็วที่ 80 เราล็อกไว้ที่ 80 นะครับ แล้วเราสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลย รถก็จะวิ่งอยู่ที่ 80 1 ได้ความสะดวกสบาย 2 ได้ความประหยัดน้ำมัน 3 เราจะไม่โดนถ่ายรูปฟรีและส่งไปที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตการสตาร์ทกันนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยครับใช้งานง่ายๆเลย พอเราเริ่มบิดนะครับ ไปที่สวิตช์ IG นะครับ ก่อนที่สตาร์ทนะครับ ปุ่มสับแก๊สตัวนี้ครับ ก็จะกระพริบโชว์สีเขียวสีส้มขึ้นพร้อมกันอย่างนี้แสดงว่าเขาเป็นระบบ แก๊สกับน้ำมันนะครับ เราก็สตาร์ท อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ การทำงานของเขานะครับ เขาจะทำงานด้วยสตาร์ทด้วยน้ำมันก่อนนะครับสตาร์ทด้วยน้ำมัน พอรอบได้รอบปุ๊บแล้วเขาก็จะเป็นแก๊สอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อความประหยัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้แก๊สเราอยากจะใช้น้ำมันล้วนๆนิ้วชี้นิ้วเดียวครับ กดเข้าไป ให้เป็นสีส้มอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะเป็นระบบน้ำมันล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความประหยัด เราก็เพียงแค่เหมือนกันครับ นิ้วเดียวกดครับ ให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ เขาก็จะทำงานด้วยแก๊ส ง่ายๆนะครับ แค่ปลายนิ้วนะครับ ได้ความแรงด้วยได้ความประหยัดด้วย จะใช้น้ำมันก็ได้ใช้แก๊สก็ได้ หรือจะใช้สองระบบก็ได้นะครับ ง่ายๆ แต่ผมแนะนำใช้เป็นสองระบบแบบนี้ดีกว่านะครับ น้ำมันแพงนะครับ ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เรามาดูส่วนกระจกนะครับ กระจก พับได้ครับ พับได้ CRV คันล้านกว่าพับได้ครับ นี่เป็นยังไง ไปดูฝั่งซ้ายกันบ้าง พับโชว์พับโชว์พับโชว์ นี่ไง ระดับรถหรูคันละล้านฝ่าพับไม่ได้จะเกินไปละ <laughs> พี่น้องครับแหม สวยไหมล่ะ เริ่มร้อนแล้วนะครับ เปิดแอร์กันดีกว่า แอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ ข้างซ้ายปรับ25ก็ได้นะครับ ข้างขวานะครับ เป็นแอร์อิสระนะครับสองข้างปรับให้แบบ ยังไง ไม่เท่ากันได้นะครับ เขาเรียกว่าระบบ duo นะครับ เป็นดิจิตอล duo นะครับ เย็นเลย เย็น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 แล้วแป๊บเดียวเย็นเลย เนี่ยนะครับรถคันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณที่240,000นะครับไมล์ที่240,000 นี่ผมก็มานั่งอยู่ใน CRV Gen 3 คันนี้แล้วนะครับ คุณอย่างผมเนี่ยเขาเรียกชายไทยโบราณครับ ตัวใหญ่ครับ 173 นะครับ ความสูงน้ำหนัก 111 กิโลนะครับ นั่งสบายๆ โล่งๆ โล่งๆเลยโล่งๆ เหยียดขาสบายๆ นะ เนี่ยเพราะความที่ว่าเนี่ยเขาโล่งเนี่ยโล่งนะนั่งสบายมากเลยประหยัดด้วย นี่เบาะข้างหลังนะครับเบาะข้างหลังเขาก็จะเป็นหนังอย่างดีเลยเนี่ยเห็นไหม หนังอย่างดีเลยนี่เป็นไงเป็นไง สวยไหมนี่ไง กลิ่นอายความหรูหราของรถราคาล้านกว่านะครับ ในสนนราคาแค่ 295,000 ถ้าจะผ่อนก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แรงด้วยประหยัดด้วยหรูด้วย คุ้มครับคุ้ม นี่ก็เป็นส่วนของ เบาะคนขับด้านหลังนะครับ ก็หรูไม่แพ้กันนะครับ กระจกก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับ เบาะหนังสวยงามนะครับ นี่เบาะหลังนะครับเดี๋ยวจะแพรให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไง เสียงอาจจะดังไปสักนิดนึงนะครับ น้องเขากำลังขัดสีรถคันที่ว่าได้มาใหม่อยู่นะฮะ นี่นะครับ ก่อนหน้า โชว์คอนโซลหน้าอีกสักนิดนึงโอ้โหเป็นไงหรูไหมล่ะ มาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้าง นี่เป็นไง ข้อดีของรถ5ประตู คือข้างหลังเนี่ยจะกว้างกว้างจริง ๆ นะครับ นี่ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับ เป็นพรมกระดุมอย่างดีเลย กว้างขวางเลย มาพร้อมแผ่นปิดด้วยนะครับ ปิดเพื่อความเรียบร้อยนะฮะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดออกไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะถอดออกก็ได้นะฮะ เบาะข้างหลังพับได้นะครับเบาะข้างหลังพับได้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน มาครับผม ขณะนี้เครื่องยนต์ก็กำลังติดอยู่นะครับ ผมเสียงเงียบๆเลยนะครับ ชุดแก๊สทำงานปกตินะครับ ชุดแก๊ส LPG ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ซึ่งการทำงานเหมือนน้ำมันเป๊ะเลย ปัญหาก็เลยไม่มีนะครับ สบายใจได้เลย เรามาดูตะเข็บคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ลองดูร่องรอยได้เลย ให้ดูช้าๆนะครับ นี่ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องสักเท่าไหร่แล้วว่าเครื่องมันเงียบนะครับ แต่เครื่องเราทำงานอยู่นะฮะ นี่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 ดูตรงนี้ นี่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  สายพานหมุนติ้ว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 เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเครื่องไม่ได้ติดติดอยู่นะครับ แต่ว่าเครื่องมันเงียบเฉยๆ โอเค ถ้าผมสนใจมาดูรถคันจริงได้ที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ กรุงเทพนะครับ ตรงข้ามพาราไดซ์เพลสก่อนถึงซีคอนสแควร์นะครับ ผมป๋ากือfreelance รอบริการคุณอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ